จากเจี่ยท้งเฮงครับ เราทำสาขาอีกสาขาหนึ่งทำเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเป็นแบรนด์พาสต้าเป็นสัญชาติอิตาลีครับ รวมถึงเป็นไอศครีมที่เรารวบรวมวัตถุดิบที่เป็นสุดยอดวัตถุดิบจากเกษตรกรชาวไทย หรือว่าทุกรสชาติที่มาจากผลผลิตของนักธุรกิจของประเทศไทยเช่นกันร้านพาสต้านี้จึงเกิดมาในช่วงโควิดครับ ที่เป็นร้านที่เราทำให้พนักงานเราอยู่รอดได้ และเราก็ยังมีแรงมากพอที่จะทำอาหารอร่อยๆส่งต่อยอดไปจนถึงลูกค้า
กว่า หก ทศวรรษของเจี่ยท้งเฮงที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน ด้วยรสชาติและสูตรอาหารจากรสมือ รุ่นอากงอาม่า ส่งต่อมาสู่ทายาทรุ่นที่ สาม ที่ยังคงสร้างความตราตรึงแก่ผู้มาเยือนได้เป็นอย่างดี จากการสืบทอดตำนานสู่การแตกลายร้านอาหารอิตาลี พาตัสพาสต้า ธุรกิจใหม่ที่แจ้งเกิดในวิกฤตโควิด สิบเก้า ประชาชาติธุรกิจชวนไปถอดรหัสความอร่อยของร้านพาตัสพาสต้ากันค่ะ
ในช่วงโควิดนะครับ เราก็เลยมีกฎอยู่อย่างหนึ่งครับ เราจะไม่ไล่พนักงานออกเลยแม้แต่คนเดียวครับ ซึ่งสิ่งนั้นนะครับจึงเป็นปัญหาที่หนักมากๆ เพราะเราไม่มีเงินจ่ายให้พนักงานแล้วครับ จึงทำให้เราจะต้องคิดโปรเจกต์ใหม่ๆครับ หนึ่งในนั้นก็คือพาสต้า พาตัสพาสต้าร้านนี้นะครับ แล้วก็ Take Me Home ไอศครีมครับสองโปรเจกต์นี้ครับจะเป็นสองโปรเจกต์ที่ทำให้เรามีเงินที่มาจ่ายให้กับพนักงานที่เราไม่ไล่เขาออกเลยครับทำให้ทุกคนอยู่รอดได้นี่คือการแตกลายจากธุรกิจอาหารจีนนะครับที่เกิด pandemic ในช่วงโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น จึงทำให้เราต้องเหนื่อยมากขึ้นครับ เจี่ยท้งเฮงก็ยังทำอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยพนักงานที่เราเก่งมากขึ้นครับ แล้วก็มีร้านใหม่เพิ่มเป็นร้านพาตัสพาสต้าแล้วก็ Take Me Home Homemade Ice Cream ทั้งหมด นั่นคือการแตกลายของเรา signature ของร้านพาตัสพาสต้านะครับก็จะหนีไม่พ้นเพนเน่กุ้งซอสพาตัสเลยครับที่จะเป็น signature ของเรานะครับ จะมีความเผ็ดครับ ความเปรี้ยว ความเค็มหวานนิดๆครับ แล้วก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเม็กซิกัน รับรองได้ว่าเมนูนี้ครบรสเลยครับ นอกจากเมนูเพนเน่กุ้งซอสพาตัสที่มีความเผ็ดแล้วนะครับ ก็จะแนะนำเมนู tortellini four cheese จะเป็น guanciale นั่นก็คือแก้มหมูครับ เราเอามาทานคู่กับ tortellini ที่สอดไส้ชีส สี่ ชนิด ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนนิยมสั่งกันมากๆเลยครับ ขยับเข้าไปอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูที่ refreshing นั่นคือเมนูสลัด อย่างฮาโลวีสลัดครับ จะเป็นชีสที่ทนต่อความร้อนได้ครับ เพราะฉะนั้นชีสตัวนี้ครับก็จะย่างมาร้อนๆกับผักที่เย็นๆอยู่ด้านล่างทานคู่กันเป็นความอร่อยที่ลงตัวมากในสามเมนูนี้ครับ
ลิ้มลองความอร่อยของพาสต้ากันแล้ว คงพลาดไม่ได้ที่จะต้องตบท้ายด้วยไอศครีมแสนอร่อย อย่างโปรเจกต์ Take Me Home ที่รังสรรค์เมนูจากผลผลิตการเกษตรในพื้นที่เชียงใหม่ มาต่อยอดเป็นไอศครีมโฮมเมดหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมมะพร้าวคั่ว และทุเรียน ไอศครีมมะยงชิด ไอศครีมส้มยูสุ ไอศครีมกะเพราเบคอน ไอศครีมด้วงสาคู และไอศครีมขนมจีนน้ำยาสูตรมังสวิรัติ
อีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ผมได้มีโอกาสเข้าไป โลดแล่นในครัว MasterChef Thailand ซีซั่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นโอกาสที่เป็นอย่างดีเลยครับที่ทำให้หลายท่านเกิดความรู้จักผมครับแล้วเวลาที่มาที่ร้านนะครับก็จึงเกิดเป็น topic ที่ทำให้เราได้รู้จักกันทำให้เราได้เริ่มคุยกันก็ต้องขอบคุณลูกค้าใหม่ด้วยนะครับที่มารู้จักกับร้านพาตัสพาซ่าแล้วก็ร้าน Take Me Home ไอศครีมของผมครับและแน่นอนครับต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าครับจากภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงที่ทานอาหารร้านเรามานานถึง หกสิบเจ็ด ปี แล้วก็ยังเป็นลูกค้าประจำถึงในร้านพาสต้าและร้านไอศครีมอีกเช่นกันครับเราขอขอบคุณลูกค้าลูกค้าทุกกลุ่มเลยที่ทำให้เรามีในวันนี้ครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่การต่อยอดของการเข้ามาเชฟของผมได้เป็นอย่างดีเลยครับที่จะทำให้ทุกๆคนเปิดประตูแล้วก็เพื่อเคาะเข้ามาทานอาหารในร้านของผมเราขอบคุณความตั้งใจของทุกท่านมากๆเลยครับทุกท่านเป็นหนึ่งในความสุขของทุกวันของผมครับ ซึ่งการบอกต่อของลูกค้าครับยิ่งมากเท่าไหร่ครับยิ่งทำให้การขยายสาขาของเราเป็นไปได้ไวมากขึ้นเท่านั้นครับเพราะว่าเราขายของที่วัตถุดิบดีมากในราคาที่ย่อมเยามากเลยครับเราพร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารที่เราตั้งใจทำมากที่สุดเข้าไปอยู่ในมือของลูกค้าให้ได้สัมผัสกันครับ